เราไม่ชอบคนไม่ดีได้นะคะ แต่เราอย่าไปเกลียดคนไม่ดี แต่ถึงแม้เกลียดไปแล้วนะคะ ก็อย่าไปอยู่กับความเกลียดคนไม่ดีนะคะ ให้เหมือนกับเกลียด ให้ปล่อยให้มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อย่าไปปรุงความเกลียดต่อ อย่าไปคิดถึงความเกลียด เรายิ่งคิดมันยิ่งโกรธมันยิ่งเกลียดอย่างเนี้ยนะคะ ใครทำร้ายเรานะคะ ไอสิ่งที่เขาทำให้เราไม่ชอบเนี่ย เขาทำครั้งเดียว แต่สิ่งที่เรานำ สิ่งภาพจำนั้นน่ะมาทำร้ายตัวเราเองเนี่ย คือตัวอันเนี้ยมันฝีมือเราเลยนะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ เราจะต้อง แยกตรงเนี้ยให้ออกนะคะ แยกให้ออก เราจะได้เก็บสิ่งที่ควรเก็บนะคะจำในสิ่งที่ควรจำเราจะได้มีประสบการณ์กับคนแบบนี้อะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วเราก็อย่าอยู่กับเขาทุกวินาทีเลยนะคะ เขาอยู่กับเราในความคิด ดังนั้นน่ะนะคะ เราก็พยายามตรงนี้นะคะ อย่าไปอยู่กับความเกลียดชัง ความเกลียดใครก็ตาม จะเกลียดคนดี เกลียดคนไม่ดี ความเกลียดนั้นทำร้ายเราเองนะคะ และทำให้เราหมดพลังงานชีวิตมากนะคะ บางทีเนี่ยเราหงุดหงิดกับลูกค้า บางทีเราหงุดหงิดกับคนในครอบครัว เราหงุดหงิดกับคนที่รักเราดีกับเรา เพราะเราอยู่กับความเกลียด เราอยู่กับความโกรธเนี่ยนะคะ ตรงเนี้ยไม่ดีเลยนะคะ ไม่ดีเลย ดังนั้นเนี่ยนะคะ กำลังสตินะ พูดถึงกำลังสติอยู่บ่อยมากเลยนะคะ การเจริญสติจะทำให้เราทำได้นะคะทำได้ตามที่นึกคิดเนี่ยแหละนะคะ ไอ้ที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ยแหละนะคะ ถ้าเราไม่มีกำลังสติ เราคิดได้นึกตามก็ออก แต่มันทำตามไม่ได้ เพราะกำลังสติมันไม่มี ดังนั้นอย่าอ่านธรรมะอย่างเดียว อย่าฟังธรรมะอย่างเดียว อย่าคิดธรรมะอย่างเดียว เจริญสติด้วยนะคะ ฝึกให้สติ ออกกำลังบ่อยๆนะคะ รู้เนื้อรู้ตัวบ่อยๆ สติจะมีกำลัง และจะทำให้เราทำใจได้ตามความคิดทางปัญญาค่ะ